เธอไม่ต้อง
ชิปชิปหายแล้ว
อ้าวคน
เฮ้ยได้ได้นอน
ดูสิ
นอน
เรารู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมองเราอยู่ อ่ะ พี่มีพี่ได้ลายคริสตัลไปแล้ว ขอแล้วกัน เออ ในขในระหว่างที่เรากำลังจะหา
เอาโยนให้พี่เมื่อกี้
หา storm spear
โยนให้พี่เมื่อกี้ เราควรต้องยอมรับชะตากรรมแล้วล่ะพี่
เอ้ย ไม่แน่น้องไม่แน่ ไม่แน่ที่ว่าแพ้
ไม่ไม่ เราอาจชนะแต่ใครจะไปรู้คิดในแง่ดีไปก่อน
คือ ชนะได้นี่คือแบบ โคตรจะเหกาฮีบูหีเป็นเฮบีเลยอะ ของไม่มีชุดเกราะก็ไม่เต็มบาท เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย
แล้วใคร ดูผมมีแต่ชุดเกราะกันฝนนะคิดคิดดูคิดดู
โอ้โห
ตึงไม่ตึงคิดดูไอ้
ชนะชนะได้นี่คือแบบ ได้โปรดเรียกผมว่า เออ เรียกผมว่าอะไรดีวะ
ชนะได้นี่เรียกพ่อเลย
ชนะได้
พูดจริงนะ
อือฮึ โอ้ยเฮ้ย มันมันแหลกๆวะ
มันกำลังจะโผล่มาแล้วไงพี่คิด
นั่นไงโผล่มาละ
นั่นไง I
เลือดหกพัน
has awoken นั่นไงโผล่มาแล้วเร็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 วไอ้กบหน้าโง่เว้ย พี่จะเกิดอะไรขึ้นวะถ้าเราชนะ
พี่ว่าเรียกละ
เกาะไม่เต็มแขนของไม่ครบ
อาวุธ อาวุธไม่กระเสือกตีช้าด้วยนะประเด็น น้องล่อมาหาล่อมาหาพี่หน่อยล่อมาหาพี่หน่อยเออ
ผมวิ่งหนีละบ๊ายบาย
เกาะก็ไม่เต็มบาท บอสก็เสือกโผล่มาตอนนี้อีก จังหวะนี้คือที่จะเป็นสุดยอดนักเรียนด้านความสิ้นหวังขั้นสุดขีดเอ๊ะ น้อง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 แต่แต่แต่อาจมีสิทธิ์อาจมีสิทธิ์อาจมีสิทธิ์มีเสียงอาจมีสิทธิ์มีเสียง
มีสิทธิ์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 ผมว่ามีสิทธิ์อยู่
เออ
เพราะว่าเรามีสิทธิ์โอ้โหถ้ามันไม่พุ่งมาชนผมอะนะ
เออ เชี่ยพี่ตามแทบไม่ทันเลย อาจมีสิทธิ์มีเสียงอาจมีสิทธิ์มีเสียง
แป๊บนึง โอ้เชี่ยละ
มีเสียงอาจมีสิทธิ์มีเสียง ชิบหายชิบหายเอ้ยลูกน้องมัน
พี่
หมอหมอหมอ
ลูกน้องมัน กำลังไปพี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะโหวไปแล้วโหวไปแล้วเสร็จแล้ว นั่นไงมันเอาละเอาละมันเอาละมันเอาละ
ไปเด้าไปเด้าแล้วไปเด้าแล้ว พี่หนีก่อนละ
เอาละมันเอาละนั่นมันแม่งตีเข้าห้าสิบเก้าพ่อมึงตายกูหนีไปไป กูหนีละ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 
ไปมันตามพี่มาแล้วเนาะ
หนีไปหนีไปไอ้กบ กบ โอเคพี่ความหวังมันไม่มีอยู่จริง
ผมไปเด้าผมไปเด้าแล้วผมไปเด้าสองรอบแล้ว ผมไปเด้าสองรอบแล้ว
โอ้เด้าโอ้เด้า
น้อง
โอ้เด้าโอ้เด้า
น้องมียาเปล่ายาเปล่า
รอน รอน
น้อง รอก่อนกำลังวิ่งไปหาหมอ
มันจะฆ่าผม มันเด้า
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่น้องว่าครับซอมบี้เซอร์ไพรส์อีก เออแต่การ
โอ้เด้าโอ้เด้าโอ้เด้าเด้าแต่ผมแค่แหละ
เหี้ยซอมบี้
ไม่
ตายแล้ว
รอก่อน กำลังเกิด
อีกกี่วิน้องอีกกี่วิ มันโหดมาเด้าซะแล้ว มันโหดมาเด้าใส่พี่
โอ้โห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 
มันโหดมาเด้าใส่พี่อีกแล้ว แต่แม่งตามพี่ไม่ทัน
พี่ ผมเชื่อในตัวพี่นะเว้ยอีกสิบวิเอง
พี่ก็ภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองจะรอดหรือเปล่าโอ้มันโหดมาเด้าอีกแล้ว เอาเชี่ยเอาจริงดีจะชนะได้จริงดี
แต่เราตอนนั้นฟังเสียงจริงมันก็เป็นหัวเด้าจริงๆแล้วผมได้ยินอย่างนั้นนะ เออ
โอ้โหมาเด้ารัวๆเลย น้องจะตีทางหนีทีไล่พี่ทำไม
มันหัวเด้า เอ้ยมานี่มานี่
โอ้
โอ้เวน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 
พี่เลือดเหลือห้าพี่ไม่มียากลับบ้านด้วย
เรียบร้อยผมคิดว่าไม่น่ารอด
น้อง การที่น้องตีทางหนีทีไล่ของพี่เนี่ย
ลาก่อน
แม่งไม่รู้สึกว่าพี่เนี่ยบรรลัยชิบหาย น้องอีกกี่วิ น้อง น้องตีทางหนีทีไล่พี่น้องรู้เปล่าว่าซอมบี้นั่นน่ะมันทำให้พี่วิ่งเร็วขึ้นแล้วมันโหมันเด้าตามพี่ไม่ทัน โอ้ย
หัวเด้า หัวเด้า
น้อง
ว่ากับหัวเด้า
คำถามเดียวน้องจะตีทางหนีทีไล่พี่ทำไม เอ๊ะเดี๋ยวพี่ว่าเราชนะได้เว้ย มาเดี๋ยวคืนถัดไปนี่เราตีเลยพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา Storm Spear แล้วแม่ง
ไหนๆก็พี่ทำขุดหลุมเพิ่มดีกว่า
อ่ะฮะน้อง
อย่างน้อยพวกนี้มันก็จะตกหลุมได้อะพี่
อือฮึอ้าวทุกคนจังหวะนี้นะครับ บอส
ก็พี่มีมาแล้ว
บอสไม่ได้โผล่มา
ชิบหายแล้ว
The Event โผล่มาแทน Event Goblin Army เอาเป็นว่าเราจะถ่ายช็อต ช็อต Event Army ที่ที่มันอันนี้ดีกว่าเอ้ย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  อุ้ยเชี่ยมันเล็งมันเริ่มเล็งละ โอ้เสียงไอ้จิ้งหรีดมันเริ่มอีกแล้ว
อ่ะ
โอ้ จี จี easy
Easy จัดเลยวะครับ
เรียบร้อย
ไม่ easy จัดเลยวะพี่
แล้วพี่จะออกไปเก็บตังค์ อุ้ย
มาดิ
สองโกน้อง
อุ้ย สาม
ด้วย
สามโกเลยนะพี่
อ้าวสรุปคือพี่มีห้าโก
ผมมีอยู่โดยรวมอะ
อืมเป็นมีแปดโกนะครับ
ขอ ก่อน โดยรวมตอนนี้ผมมีหก
แอบแรงแอบแรง นี่แรงนะคะแรงค่ะ ที่ที่พัตริวตริว
โอเคโอเคทีนี้ ผมอยากได้ซูโรจีสเพราะว่า เพราะว่าผมอยากได้แสง
ฮะแป๊บนึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบหรือห้าเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะน้อง
มันเป็นเปอร์เซ็นต์ อะไรนะ
ห้าเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้อง ไอซูโรจีเนี่ย
เปอร์เซ็นต์อะไรวะพี่
อะไรนะ
เปอร์เซ็นต์อะไรวะพี่
ก็ซูโรจีแบบนี้ไม่ใช่เหรอมันจะ ออกมาเมื่อ เราครบสัตว์ตามหลักของมาแล้วอะเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันอย่างยากเลยนะน้อง ไม่ก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
กลายร่างเป็นคูณกรอิด แรแร
โลโลโล
ลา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  เบื่อ
มาน้องพร้อมยัง อย่าอย่านิ่งหน่องอีกนิดหน่อย หน่อยเพราะตาที่แล้วแม่งเราเกือบจะชนะละ
อะไร ตอนมันนิ่งหน่อย ผมมี suspicious looking eye ไม่ใช่ต้องจะเสกเอง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่เสกเองมาพร้อมนะออกเดินมาเลย น้อง น้อง เสกไม่ได้อีก
อะไรพี่
อะไรน้อง
กดกินยาให้หมดก่อนรอแป๊บ
เวลาเวลา
อ๋อผมกดเสกมาแล้วนะ
เวลาเวลา
โอเคพี่กดเสกมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องเสกแล้ว
เอ๊ะมันตีพี่เบาลง นี่เหรอที่เรียกว่า damage นี่ต่างหากที่เรียกว่า
โอ้ยจะ
damage
โอ้โหพี่สรุปคือสตอมยา
สิ่งที่หาหาตลอดตลอดชั่วโมงนี่คือไม่ไร้ค่าค่าทันที
ยี่สิบสอง
ไงล่ะ เขาโคตรมหาลูกน้อง เท่ากับการร่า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 
โอ้ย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  ผมเปลี่ยนร่างเป็นลูกกระตาแล้ว
พี่พี่เลือกก็เดิม
ชิมิชิมิยาชิมิยาชิมิยา
อ้าว
เก็บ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 มันจะบูบเด้าแล้วพี่
กูดาวกูดาวกูดาว
อีกสักพักแม่งจะบูบเด้าใช่แล้ว
เชี่ย แอบแอบแอบน้องน้องปั๊บไปหาหมอ
ไงบูบเด้าบูบเด้า
น้องวับไปหาหมอเลย
แม่งแรงแม่งแรง
มาเดี๋ยวพี่พี่ยื้อให้พี่ยื้อ
มันรุนแรงมากในการบูบเด้าของมันไอเวนจะกดยาวาแบบนี้เลยแล้วเนี่ย
น้อง ดูเลย
ในไงบูบเด้า
ดาวแล้วดาวแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น พยายาม เอา
น้องนี่ตัว damage สำคัญเลยนะน้อง
ติดหลุมอากาศ พี่ผมแม่งติดหลุมอากาศ โอ้ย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 กลับบ้าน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 เลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมอไม่กับหมอวะ
หมอ จริงจริง เอาเอา
โอ้ยเหี้ยเหี้ย บูเด้า มันแม่งบูเด้าใส่ผมแล้วผมไม่ติดหลุมอากาศเลยพี่สาว
น้องที่ขึ้นมาอะ น้องมาหาหมอมาหาหมอได้มาหาหมอได้ อ้าว โอเคน้องนึกไว้ ก็หมอก่อน
ยากเจ็บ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 ปวดผมเจ็บปวดผม suffer แล้วเนี่ย
มามามาพี่กำลัง
โอ้โหซอมบี้
พี่กำลังสมทบพี่กำลังสมทบ
ซอมบี้
อุ้ยแม่งไปได้พี่แล้ว
โอ้ย เวียนติดหลุมอากาศอีกแล้วพี่
มาน้อง
ติดหลุมอากาศอีกแล้ว
มาน้องน้องน้องว้ากับหาหมอเลยว้าหาหมอเลย นี่ว้ากับหาหมอเลย
ว่า
อุ้ยอุ้ย ต้องว้ากับหาหมอเหมือนกันเอาเป็น ต้องว้าเลย หมอสกิบิดี
เฮ้ยซอมบี้
มาสกิบิดี
พ่อมึงตายเอาไว้ก่อน
มาสกิบิดี
โอ้แม่งซอมบี้แม่งขาดการวิ่งโอ้มาโอ้โหแม่งโคตรเหี้ยเลยเอาไว้ก่อน
เฮ้ย มาสกิบิดีน้องมาสกิบิดี
ชนะได้ไหมมาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นบ้าไปแล้วพี่มันเป็นบ้าไปแล้วเฮ้ย
ร้อยสิบห้า
เอ้ย
Yes น้อง
แล้วก็ได้ส Special Screening อ่ะ ทำไมมี texture pack สองอันวะ เมื่อกี้ผมเห็น texture pack สองอัน ไม่เป็นไร
พี่ไม่รู้
ช่างมัน
แต่มันแต่ทำให้
ผม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่รู้
ผมได้กล้องสองอันไปด้วย
ทำให้พี่นั้นตรัสรู้ว่าการหาหา Storm Spear ของพี่นั้นแม่งศูนย์เปล่า
Yeah, actually เปล่า
เออสุดพี่ก็ได้ลูกแดดมา เดี๋ยวนี้ใส่ไว้ตรงอัน
พี่ผมเอาโล่ใส่แทน
เอาละคลิปก็คงน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละน้อง เราก็อาจจะไปฟาร์มของต่ออีกนิดหน่อยหน่อยแต่คลิปก็จะจบคิดว่าเราจะจัดการบอส Eye of Cthulhu ได้แต่น้องกล่าวลาคลิปหน่อยดิ
อ่ะในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โอ้ วันนี้รู้สึกภูมิใจเลย
อ่ะฮะ โอเค จบภูมิใจเลยแล้วกัน
ชิมิชิมิยาชิมิยาชิมิ